แปด วิธีการลงทุนที่เริ่มต้นได้ด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกคน ในสมัยนี้ การลงทุนเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ทุกคนสามารถเข้าถึงการลงทุนได้แบบง่ายๆและหลากหลาย แค่เราต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อจะได้นำมาประยุกต์ใช้ในการลงทุนของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ วิธีที่หนึ่ง ฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง วิธีนี้เป็นวิธีพื้นฐานที่ง่ายที่สุด คือการนำเงินไปฝากเก็บไว้ในบัญชีดิจิทัล หรือบัญชีออนไลน์ บัญชีออมทรัพย์ส่วนมากไม่มีเงื่อนไขตายตัว จะฝากจะถอนเมื่อไหร่และเท่าไหร่ก็ได้ การฝากประเภทนี้ดอกเบี้ยจะสูงกว่าแบบมีสมุดคู่ฝาก บางธนาคารสูงสุดที่เห็นตอนนี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่หลายๆธนาคารอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติบัญชีประเภทนี้จะจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้ง แต่มีบางธนาคารที่จ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกเดือน ถือว่าน่าสนใจไปอีกแบบ เพราะได้ดอกเบี้ยออกมาทุกเดือน ซึ่งหมายถึงรายได้ที่เราสามารถนำไปลงทุนต่อได้ การออมแบบนี้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงระดับสูงและต้องการสภาพคล่อง วิธีที่สอง ฝากประจำปลอดภาษี การที่เราเอาเงินไปฝากแบบนี้จะมีเงื่อนไขว่า ต้องฝากเป็นประจำเท่าๆกันทุกเดือน ตามระยะเวลาที่เราเลือก เช่น ฝากประจำปลอดภาษี สามสิบหก เดือน ถ้าเราฝากเดือนละ หนึ่งพัน บาท หมายถึงเราต้องฝากเดือนละ หนึ่งพัน บาทจนครบ สามสิบหก เดือน พอครบแล้ว เราจะได้เงินต้นที่เราฝากคืนพร้อมกับดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง สองเปอร์เซ็นต์ การฝากประจำแบบนี้ หนึ่งคนมีได้แค่หนึ่งบัญชีเท่านั้น และดอกเบี้ยที่ได้รับก็ไม่ต้องเสียภาษี การออมแบบนี้เหมาะกับคนที่เริ่มต้นเก็บเงิน คนที่อยากมีเงินเก็บเป็นก้อนและต้องการความเสี่ยงต่ำ คนที่อยากลงทุนในวิธีที่ไม่กระทบถึงเงินต้น การออมแบบนี้ยังเหมาะกับคนที่เริ่มต้นเก็บเงินที่ยังห้ามใจตัวเองไม่ได้ เพราะสามารถเลือกให้ธนาคารหักเงินอัตโนมัติไปได้เลย เหมือนบังคับให้เก็บเงินไปในตัว วิธีที่สาม ซื้อสลากออมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นสลากออมสิน สลากธกสและสลากธอส การเอาเงินไปซื้อสลาก ถือว่าเราได้ลงทุนในวิธีที่มีความเสี่ยงต่ำ และยังมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลไปในตัว ถ้าเราไม่ถูกรางวัล เงินที่ซื้อสลากออมทรัพย์ไป เมื่อครบกำหนดเราก็จะได้เงินต้นที่ฝากไว้คืนพร้อมกับดอกเบี้ย การออมแบบนี้เหมาะกับคนที่ชอบลุ้นแต่ไม่ชอบเสี่ยง เรียกว่าได้ลุ้นถูกรางวัลเงินพิเศษ ในขณะที่เงินต้นเรายังอยู่ครบ ถ้าไม่ถูกรางวัล ก็จะได้ผลตอบแทนที่น้อยแต่ได้เงินต้นคืนแน่นอน วิธีที่สี่ ซื้อพันธบัตรรัฐบาล เป็นตราสารหนี้ประเภทหนึ่งที่ออกโดยภาครัฐ เพื่อระดมเงินไปใช้ในกิจการต่างๆ เราเอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล เหมือนเราเอาเงินไปให้รัฐบาลยืม ตัวผู้ซื้อพันธบัตรมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ และรัฐบาลผู้ออกพันธบัตรมีฐานะเป็นลูกหนี้ ที่จ่ายผลตอบแทนให้กับเรา เป็นดอกเบี้ยในระหว่างทางของการถือครองพันธบัตร ปกติดอกเบี้ยจะจ่ายให้ปีละสองครั้ง ทั้งนี้ต้องดูที่เงื่อนไขของพันธบัตรแต่ละรุ่นเป็นสำคัญ เราจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนด การลงทุนแบบนี้เหมาะกับคนที่อยากลงทุนในทางเลือกที่มีความเสี่ยงต่ำและได้กระแสเงินสดระหว่างทาง วิธีที่ห้า ซื้อกองทุนรวม เป็นการนำเงินไปซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนรวม กองทุนรวมเป็นเครื่องมือการลงทุนที่เหมาะกับมือใหม่หรือคนที่เริ่มต้นลงทุน เพราะเป็นการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงในตัวเอง และสามารถเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อยได้ บางกองทุนเริ่มต้นได้เพียงหนึ่งบาท พูดง่ายๆคือ มีเงินหนึ่งบาทก็เริ่มลงทุนกองทุนรวมได้แล้ว เรามีหน้าที่เพียงเลือกกองทุนที่จะเข้าไปลงทุน ว่าเราอยากซื้อกองทุนประเภทไหน เพราะกองทุนรวมมีให้เลือกมากมายหลากหลายประเภท ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูง เราต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเราก่อน ถ้าเราไม่อยากรับความเสี่ยงสูง เราควรเลือกลงทุนกองทุนตลาดเงินหรือกองทุนตราสารหนี้ แต่ถ้าเราสามารถรับความเสี่ยงสูงได้ เราอาจเลือกเป็นกองทุนผสมกองทุนตราสารทุนหรือกองทุนหุ้น ที่มีทั้งในและต่างประเทศ การลงทุนแบบนี้เหมาะกับคนที่มีความรู้เรื่องการลงทุนและสามารถรับความเสี่ยงได้ เพราะกองทุนรวมไม่ใช่การฝากเงิน ถ้าเราลงทุนในกองทุนความเสี่ยงสูง บางจังหวะที่สินทรัพย์นั้นๆราคาตก เราอาจจะขาดทุนเงินต้นที่เราลงทุนไป ฉะนั้นต้องมีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก่อน และเลือกให้เหมาะสมกับเป้าหมายของตนเอง วิธีที่ หก ซื้อหุ้นหรือออมหุ้น คือการทยอยซื้อหุ้นเรื่อยๆด้วยเงินน้อย การซื้อหุ้นก็เหมือนซื้อกิจการ ต้องเลือกบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโต เพราะการซื้อหุ้นก็เหมือนเราร่วมเป็นเจ้าของร่วมกับกิจการนั้นๆ การออมแบบนี้เหมาะกับคนที่มีความเข้าใจการลงทุนเป็นอย่างดี เพราะการซื้อหุ้นมีความเสี่ยงมากกว่าการซื้อกองทุน เราต้องเลือกลงทุนตามเป้าหมาย ว่าเราจะหวังกำไรจากส่วนต่างราคา หรือลงทุนยาวๆเพื่อหวังเงินปันผล วิธีที่ เจ็ด ออมทอง ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเอง จัดเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ทั่วโลกให้การยอมรับ การออมทองถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะราคาทองจากอดีตถึงปัจจุบันมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบของการออมทอง มีทั้งออมกับร้านทองโดยตรง มีทั้งแอปพลิเคชันออมทองต่างๆ ที่เปิดให้เริ่มออมตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อย และหลักพัน โดยราคาก็จะคิดราคาทองณตอนที่เราเข้าซื้อ เช่น ถ้าวันนี้ราคาทองอยู่ที่ สามหมื่น บาท ถ้าเราออม หนึ่งพัน บาท ก็จะหารออกมาว่า หนึ่งพัน บาทจะได้ทองกี่กรัม สามารถออมสะสมไปเรื่อยๆได้ การออมแบบนี้เหมาะกับผู้ที่มีเงินลงทุนไม่สูงมาก และอ่านไม่ขาดว่าควรซื้อทองเมื่อไหร่จึงจะดี วิธีที่ แปด ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซี เป็นเทรนด์การลงทุนใหม่ที่ร้อนแรงคึกคักไปทั่วโลก คริปโตเคอเรนซีคือสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่ง หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นเงินสกุลดิจิทัล ที่ถูกทำนายไว้ว่าอาจจะขึ้นแท่นเป็นสกุลเงินในอนาคต ที่จะเข้ามามีบทบาทในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า และบริการระหว่างสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยกัน เราสามารถลงทุนในเหรียญดิจิทัลเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากเป็นสกุลเงินคริปโตแรกที่เกิดขึ้นในโลก การลงทุนแบบนี้เหมาะกับผู้ลงทุนที่มีความรู้และประสบการณ์ลงทุน และนักลงทุนมือใหม่ ที่ไม่หวังความงอกเงยทางการเงินจากอัตราดอกเบี้ยของธนาคารอีกต่อไป และเป็นกลุ่มคนที่ศึกษาจนรู้จักและเชื่อมั่นในระบบบล็อกเชน แต่อย่าลืมว่าถ้ามือใหม่อยากลงทุนในเหรียญดิจิทัลนี้ ต้องกระจายความเสี่ยงในการลงทุนด้วย เพราะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก ที่มีความเสี่ยงและราคาผันผวนมาก ทั้ง แปด วิธีที่ได้กล่าวมานี้ สามารถเริ่มลงทุนได้ด้วยเงินเพียง หนึ่งพัน บาท ลองศึกษาดูว่าช่องทางไหนที่เหมาะสมกับเรา จากนั้นก็ทดลองลงทุนด้วยตัวเองนะครับทุกคน